ผมเห็นแล้วผมแบบเนีเ่ยได้ชว,วชวนพูดพูดกับแฟนอยู่เมื่อกี้นียว่าแบบแบบน่แน่แน่ชวะเราเห็นผลงานคุณอิงฟ้ายัางไงคะเขาแบบปลื้ง,งคือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยนะผมว่ามันผมเขินมันแบบคือคือไม่ไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลายจริงแล้วแตวที่เด่นาวก็คือนี่ที่สุดของการแสดงกันค่ะ หมายถึงกับวันนี้เรหรอฮะ <ไป S 1> กับรงวัผมเขเนินนะฮะผมมาแบบผมผมคือได้รางวัลมันก็ปรื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างนี่คือแบบมันมันไม่อยากรับเลยไงรางวันอะตอนนั้นอยากมอให้กอเ่นเอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อยเลยไม่คือมันผมแบบ คือถ้าถ้าอยู่ในบทบาทอะคือไม่ไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผผ่านจุดจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่าอะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะจะจะเกรงตลอดม <c oughs> ีมี่ราคาที่ไหบ้าง ดีใ,ใจค่ะดีใ,ใจกเ็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทําให้เราแบบมีกาลังใจในการทําผลงานดีๆออกมาเพราะาหนูเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ชิ้นมันเหนื่อยแล้วในตื่นเช้าในจะนอนดึกในจะต้องออกกองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทําให้เราภูมิใจแล้วก็แฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูทาง อน <reci him S 2> เลยก็ทำให้เพาภูมิใจได้ก็ดีใจเป็นรางวัลแรกของพี่ฟ้าบนยีกีนนี่ใช่ยใช่ค่ะได้ไงคะวันนี้ได้คือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานจะบรรดแตงานจะเป็นขับเป็นไงบ้างหนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจกับไปด้วยเนี่ยเจอพี่พี่นักแสดงในวงการที่เราชื่นชอบรวมถึงที่นะตอนนี้ที่อยู่ภางที่อันดาที่เขาได้นำชายแล้วได้นำหญิงอะไรอย่างเงี้ยดีคู่กันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะจริงๆในเส้นทางนักแสดงของพี่ฟ้าหลังจากเนี้ยเราแบบอยากจะไป ขนาดไหนคะก็อยากไปให้ให้สุดกว่าเราจะรู้สึกว่าเราทพดีทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มันก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ในวงการ บันเทิงทางด้านการแสดง,งอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ที่ยังรอเราอยู่สําหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราในเรื่องต่อไปอะไรอย่าเงี้ยอ่ะฝั่งเพื่อนนันดาเองตอนนี้ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่ <laughs> เรารรมองมองวงการแสดงองการแสดงหลังจากนี้ยังยไงบ้างของเราอีกของผมเองคัคือแสดงของการ,สรแสดงเนี่ยมันมันมันไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าคือเราเรา อาชีพของเราคือสะท้อนคนในในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม so หลังจากนี้ก็ผมก็ต้องไป explore ต่อว่าอ่ะเพิงพ่งพึ่งได้อย่างอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อใช่ไหมก็ mm hmm. หลังจากนี้ก็ลอง explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมาตั้งแต่แบบไหนตะไลแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาวเฟือ <laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะ <c oughs> คือผมเห็นแบบพวกเคเรีของแบบพวกนักแสดงอย่างเช่นถ้าเรามองอย่างแบบพวกเอียนแมคเคลนหรืออะไรเงี้ยที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ7จ็ดสิบแเขาเ็ยังเล่นหนังและบท,บทบทมันก็หลากหลายคือคือบางทีไอ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อข้อจำกัดเหมือนกันซึ่งผมอยู่กับคำนี้มาแบบ10 20, 20ปีใช่ไหมฮะมันก็มันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพอเพ่พอเราเริ่มดูดจักตรงนั้นออกมาเนี่ยบทมันก็เริ่มหลากหลายขึ้นอ,อย่างอย่างเรื่องที่ที่เพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยก็ก็สุดชีวิตเหมือนกัน ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกัน<ม>ซึ่งถ้าเมื่อสิปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทพวกนั้นมันมันจะมาถึงมาถึงตัวผมก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกมันมีอะไรแบบเต็ไมไปหมดเลยที่ท,ที่ที่เราจะ explore ได้อ่าสุดท้ายอยากให้สองท่านขอบคุณฝากถึงแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เราค่ะก็ัได้ก็ขอบคุณใจ รางวัลน,นี้หนูยิ่งภูมิใจมากขึ้นติเพราะเรารูว่าแบบไม่ได้มาจากคะแนนโหว์แต่มาจากกรรมการที่เลือกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ่งยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาร,รอกันตั้งแต่เชา้าแล้วก็รับชมถึงทางบ้านด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆอย่างสุดความสามารถต่อไปค่ะ เนี่ยเขาฝากเขาจบสวยแล้วเนี่ยขออนุาขออนนิดนึงนิดนึงอ่าครับก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทางนายนาเทสนะครับแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรีดของทุกคนก็แบบปรววาวสนุกดีฮะก็ผมผมเองก็ ไม่ได้ทำงานเพื่อ <นะ S 1> เพื่อรางวัลอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มันก็มันก็นกปลืมล้มแหละครับนะครับก็เป็นก็เป็นกำลังใจด้วยครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็วันนี้นะครับสนุกมากโอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนิดนึงค่ะเดี๋ยวไปติดต่อกันนะคะเดินขอน้าตอง